อ่ะพี่น้องขอหยาดถอดเสื้อเลยพี่น้องงมปลาอยู่ น้องน้ำนี่กับเด็กแบบเด็กหลายพี่น้อง อ่ะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้กับผมมาพอกับน้องสมใจอีกแล้วพี่น้องน้ำใจก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่เช้าก็ถ่ายคลิปก็ได้ไปนะ
ค่อยก็ตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าบ่ทันทัด
ปลาดุกอ๋อ
ค่อยก็ตื่น
ขาดคำ
พี่น้องปลาดุก
แต่เช้าเนาะ
ปลาดุกตัวใหญ่พี่น้อง
ว่าว่าบ่ทันบ่ทันขาดคำพี่น้องเด็กกระโปรงเขาได้แล้วพี่น้องแว่นเด็กกระโปรงเด็กเว้นวู้ เออนี่น่ะแทงกูมึงนี่น่ะ
อื
ว่าว่าเจ็บน่ะ
ม จูบมั่ว
โอ้ยคือหมดเลยเนาะ แต่เฮาก็ทุกคนก็ต้องแบบ
อืมก็มาเบิ่งกันนะพี่น้องเขาก็ได้อยู่
ก็แอะเลย
อืม
ตัวนี้เล่นใหญ่สุด
เนาะ
มาเบิ่งสุขุสุคนเด้อ
ไปมีแต่เด็กกระโปรงแต่ได้โชคดีพี่น้องมื้อนี้นะ
นี่
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
เนาะเนาะเนาะ
ปลาดุกพันพอนี่
ไปพี่น้องไปไปงอมปอพี่น้อง
ไปเลย
นั่นนะพี่น้อง
เฮาไปหาอีกเนาะเฮาวางไว้แล้วเฮาไปหาอีกเนาะ
นั่น นะพี่น้องก็นั่งกา
มันต้องเลยเว้ยถ้าบ่ใส่ตัวนี้
แหกได้พี่น้อง ก็เฮาทุกคนก็ต้องขออนุญาตถอดเสื้อด้วยพี่น้องเด้อแบบ ถอดเสื้อกากินข้าวเรียบร้อยนั่นนะพี่น้องข้าวเฮานะ
นี่เขากิน
ปลาติดไหมมึง
นี่ นี่
กินเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ได้ปลาลายอยู่พี่น้อง ตัวสาวน้ำใจไทยบ่ได้พี่น้องก็ให้ต้อมลบหูปนะตอนนั้น ที่แท้มันก็เป็นลบหูปนี่เองพี่น้อง
คู่สองร้อยกิก
พอสองร้อยกิกนะตอมจึงลบหลายทายได้พี่น้องอันนั้นก็เฮาก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องหรือมันสิได้ลายหรือบ่ลายพี่น้องอันนี้ก็ได้ลายนะพี่น้อง
นี่มาเบิ่งกันเบิ่งพี่น้อง
ไปเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องปลาดุกเอาลายเด้อพี่น้องสามส
สี่โตพี่น้อง
สี่โตคุณปลาดุกนี่นี่ อันนี้เราพี่น้องอุ้ยอันนี้ก็ห้างปลาดุกเลยนี่พี่น้องอันนี้ก็ห้างปลาดุกอันนี้นะ อันนี้ก็ปลายังกระพูนี่พี่น้องปลา
ปลาขาว
แบบปลากินแซ่บเลยแหละพี่น้อง
ปลาขาว
ตู้นี่พี่น้อง ไปพี่น้องไปเอาตอพี่น้องเอาลายเลยปลาพี่น้อง อันนี้น้องนำพี่น้องน้องบ่นี่พี่น้องกล้วยเนาะ
ด้วยด้วย
เขาบ่ให้นะพี่น้องเด้อแต่เขาบ่ให้นี่ไปเด็กกระโปรงเด็กยังพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเฮ้ยงมปลานำกันพี่น้อง นี่เจ้าอยู่นี่เด้อ นะพี่น้องอันนั้นบักอันนั้นพี่น้องโมนั่นเก่งเลยผลพี่น้อง งมปลาพี่น้องโอ้จับปลาดุกนะโคตรเก่งเลยพี่น้องเอาหอยไปใส่คุกันเลยพี่น้อง
กันไหลไป
โคตรเก่งเลยหมอนะพี่น้องน่ะแฮเฮาพี่น้อง หลายคนพี่น้องม่วนเลยพี่น้องไปมื้อนี้ไปแต่เช้าพี่น้อง
นี่กูเห็นแล้วอ่ะอันนั้นมัน
พาไปสวนแต่เช้าเช้าเลยเนาะ หน้าแฮเลย เมื่อกี้นี้บอกว่าทันขาดคำนะเด็กกระโปรงเขาได้นะพี่น้องเนาะได้ปลาดุกปลาคอปลาห่อปลาซีปลาทำ ใช่ห่อก็ได้เว้ย ห่อโบราณโบราณเอ้าโมนั่นน่ะ ง่าย บ่นั่นน่ะปลาดุกไรเนาะ
โอ้เข้ามาใหม่นี่เลย
บ่ เราพี่น้องที่ห้าแบบโบราณโบราณเด้อพี่น้อง
บักแห่เมื่อไปกู
เย็ดเย็ดเย็ด
พ่อเว้ย
โอ้ยถึงตอนแล้วเว้ย
เบิ้งเว้ยจม
อ๋อพี่น้องลิ้นลิ้นจังพี่น้องยอกยอกอะไปแต่เช้าก็ต้องมีแบบลิ้นลิ้นอยู่แล้วพี่น้อง ไปแทงมันบักตะวันนะไป
เอาไม่กู ไม่กู ไม่กูไม่กูไม่กู
มันได้มึงไงกูจะว่ามันได้มึงไงกู เออมันได้ โอ้ย ถึงอยู่ ไม่ไม่เหลือเลย มันปลาดุกนะมันอยู่บนดินเนาะมันเนาะ
เออมันอยู่ตาม แม่พัก
มันไม่ได้ปักกูเนาะเจ็บแค่นี้เนาะ
เออ
แต่ว่าพอเจ็บแหงแปลกๆ เห็นหอยก็เอาหอยเห็นปลาซิวเอาปลาซิวเนาะพี่น้อง
เห็นที่เอาพี่นะพี่น้องเนาะ
ไปมือ โอ้โห หมอนี่ยังเบ้าได้เลย เอาคิดเนาะเปล่า
ไม่สนใจ
เออเขาอยากแกงหอยนี่ เมื่อเลยบอกทำ
ยัง
ให้เข้าน้ำบ่ให้นะ ให้ให้เจ้าของน้ำหน่อยปลาเนาะ
มา มา มามาพี่มันกดช่วยนะเว้ย เฮ้ยปลาตันตีนกู
ปลายัง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปีนกูเมื่อกี้เลย โอ้ยมองนี่เปียกไปเลยกู
โอ้ย นี่ได้เลยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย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 
ไม่พ่อมึงไง เอาขึ้นเลยปลาตำเลยเอาขึ้นเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่ตะวัน มันมันจับดูนี่ อืม นี่
บุกเลย
อ๋อปลาซิวเว้ย
มาตั้งไหมตั้งไหมตั้งไหม
ทำไมไปหาหาในช้อนเอานะ
ตั้งไหม
ไอ้น่ะช้อนกันพูดมึงไปจับทางนั้นนี่
อ่ะพี่น้องแห่แล้วเออนั่นช้อนด้วยพี่น้องเบิ่งกับกันพี่น้อง มันสิได้บ่ปลาดุกปลาไอซโดไอเฮานะ ไอซโดเฮามีบ่มี
นี่ดอก ไงได้
มันคือหนักใช่วะ
เอาเอาที่ดิน เอาเอาขึ้นดีๆไหม